นู่นไง พี เอฟ ซี เจอ เฮ้ย ระวังเพชฌฆาต สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านากันทุกทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะพี่พี่ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูนะ อ่าองค์หญิงนะ แล้วไม่ได้มีแค่คนเดียว ซึ่งผมเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยตอนเนี้ยนะ ได้ยินเสียงเล่นน้ำเนี่ยคือดังมากเลยนะ เป็นเสียงผู้หญิงเล่นแบบไม่ใช่คนเดียวอ่ะ พี เอฟ ซี ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางเข้าไปดูกันนะครับ พี เอฟ ซี แล้วตอนนี้นะผมก็ไม่รู้นะว่ามีลูกไม้อะไรสุกหรือเปล่า ซึ่งนกเนี่ย เยอะนะนับร้อยเลยนะครับเมื่อกี้ตอนผมบินเข้าเอ้ยตอนผมเดินเข้ามาเนี่ยบินเป็นแบบกองทัพเลยอ่ะ พี่ พี เอฟ ซี ไม่รู้คืออะไรนะ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าก่อนหนึ่งก็ขอ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแล้วเนี่ยเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับพี่ พี เอฟ ซี ระหว่างผมไปเนี่ยผมเจอ ขอบใครไม่รู้นะครับ นะ เป็นคนที่อยู่เมืองลับแลหรือเปล่า แดกอะไรมาไม่รู้ เอฟ ซี ถุงใหญ่เป็นเริ่มเลยอะ ผมไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นคนเฮ้ย โอเคขออนุญาตแอบก่อนนะครับ นู่นไง พี เอฟ ซี เจอ มันเป็นคนเมืองลับแลนะ ขออนุญาตแอบก่อนครับ ซึ่งเดินหายไปทางไหนเราไม่รู้นะผมปิดกล้องแป๊บเดียวหายเลย หายไปเลยพี่พี่ ไม่รู้ว่าใช่คนเมืองลับแลหรือเปล่าแต่คือ ค่อนข้างที่จะไวเลยนะ เนี่ย เขายังทิ้งร่องรอยอยู่เลย แกเดินเข้าไปแค่ตรงนั้นหายเลย พี เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวเราลองไปตามเสียงที่ได้ยินเสียง ผู้หญิงเล่นน้ำดีกว่าไปครับ เนี่ย ร่องรอย นี่นี่ รอยตีนนะครับ ชัดเจนนะ แต่ไม่รู้ไปทางไหนแล้ว เราลองเดินทางเข้าไปดูดีกว่า คือตอนนี้สภาพทางตรงน้ำเนี่ยค่อนข้างรกเราจะหาช่องเดิน ติด ป่านะ พอดีเลย เดินมาเจอถนน เป็นป่าไผ่ล้อมรอบแบบเย็นนะ มีร่องรอย ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าสัตว์ป่านะ หากินหน่อไม้ ได้ยินเสียงผู้หญิงไหม ชัดแล้วเริ่มชัดแล้วพี่ เอฟ ซี ดูร่องรอยน่าจะเป็นของชาวเมืองลับแลเดินนะ ร่องรอยเนี่ย คือเตียนเลยนะ พี่ เอฟ ซี ดูดิ เฮ้ย ใครวะ ผมเดินตามตูดเขามาตั้งนานไม่เจอวะ ลุงคนเมื่อกี้เหรอ เฮ้ย อะไร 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 เฮ้ย แท็กซี่ อะไรวะ เฮ้ย มันไล่ผมมาติดๆเลย อ่ะ เอ้ย อ่ะ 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 อะไร อะไรมึง อะไรกู อะไร กูทำอะไรให้มึง เพชฌฆาต เพชฌฆาตไล่ล่าผมเลย ตอนนี้ ไม่เอา ตอนนี้ผมแอบในหลุมนะ มันเจอผม ช่วยด้วย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยยักษ์ ท่านยักษ์มาช่วย ท่านยักษ์ครับช่วยผมด้วย
มึงทำร้ายมนุษย์ทำไม
ท่านยักษ์มาช่วยผม
ทำไมอยากทำไม
จัดการมันเลยท่าน
มึงใคร มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว มึงใคร มึงไม่ต้องรู้จัก
เหนื่อยมากเลย จัดการมันท่าน ไล่มันไปให้ผมที เดี๋ยวแล้ว ตอนนี้ศึกกำลังจะ เรายักษ์นะ ท่านจัดการมันเลย คือผมเนี่ยเกือบเอาแบบชีวิตมันทิ้งอะทีแรกผมก็นึกว่าตัวอะไรวะ ทีแรกผมไม่เห็นมันผมเดินพอไปถึงแล้วใจเอกมันผมตกใจเลยพี่ เอฟ ซี ตอนนี้ท่านยักษ์ก็ไล่ล่ามอยู่นะ ไปจัดการมันเลยท่าน ปล่อยมัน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 จัดการผมแน่
มึงต้องตาย มึงอย่ามายุ่ง มึงไปอยู่ที่มึง ที่กูรู้เนี่ย แล้วมึงทำ แล้วมึงทำร้ายมนุษย์ทำไม บอกแล้ว
ท่านไปจัดการมัน ลี ไป
อยากรู้มึงก็เข้ามา
หายใจไม่ออก
จับมัน มัน
ยังไงต่อครับ
จับมัน แทงเลย มึง เดี๋ยวจะดูดกระถามันออกมาให้หมด มึง เออ เอ็งไม่ต้องกลัว มัน ปล่อยมัน มึง มึงเลย มึง
เข้าไปช่วยเขา
อยากจะมีชีวิตอยู่ไหม รอดแน่
มันไม่รอดแน่ใช่ไหมครับ ท่านอยากคือเล่นหนักเล่นงานหนักเลย หน้าตายักษ์โคตรสยอง แต่คือเราเข้าไปช่วยเขา เขาไม่ทำร้ายเราหรอก มันไม่รอดใช่ไหมครับ
ไอ้ มึง
เฮ้ย ยอดหน่อไม้ มันจะสะกดจิต
มึง
ยอดหน่อไม้ทำพิธีได้ด้วย ออกจากหน้าพิธีดีกว่าจะได้ของดำไม่เข้าหรอก คือตั้งผมตั้งใจจะมาดีแล้วนะ เอฟ ซี แต่ดันโดนเพชฌฆาตเนี่ยไล่กวดเจ้าชีวิตนะ
มึงจงเชื่อฟังกู
ผมก็ไม่ได้แบบให้เขามาทำร้ายนะ แต่ว่าเขามาช่วยไง ดูร่างยักษ์อะแบบอุดมสมบูรณ์แบบ กล้ามเนื้อเป็นแบบ มัดๆเลยนะ
จงเชื่อฟังกู เอ็งจะเอาไปไหม
ไม่เอาครับ
เอาไปป้องกันตัวเอง
ไม่เอาครับ
จงเชื่อฟังกู มึงกิน ลุกขึ้นมา กินเข้าไป กิน มึงจงไป เราไม่ต้องมายุ่งมายุ่งกับมนุษย์ไป แล้วอย่าให้กูเจอหน้ามึง
ผมขออนุญาตแอบถอยไปเรื่อยๆนะ แทบช็อกกับเหตุการณ์ขออนุญาตวิ่งออกก่อน ก็ พี เอฟ ซี ตอนนี้ผมได้เดินทางออกมา ข้างนอกแล้วโอ้โหคือร้อนมาก คือแบบร้อนจัดเลย ผมมาถึงตรงจุดที่เราเจอ ชาย ถอดเสื้อตั้งแต่ทีแรกเลยนะ ซึ่ง ผมก็ได้หนีออกมาทั้งคู่นะทั้งยักษ์ทั้งเพชฌฆาตเลย อ่าหลังจากเพชฌฆาตวิ่งปุ๊บผมก็วิ่งหนีออกมาตามเลยนะ พี เอฟ ซี ก็โอเคนะ พี่ พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงนะผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ผมก็ไม่รู้ว่าเพชฌฆาตเนี่ยไล่ตามผมเนี่ย เนื่องในเรื่องอะไรนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ พี เอฟ ซี ว่าที่ไปที่มานะมันคืออะไรกันแน่นะครับก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอตัวเนี่ย เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ขอ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มีตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลา พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี่ พี เอฟ ซี สวัสดีครับ